สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ พบกับช่องจ่าโกบ่าวเล็กนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยครับมื้อนี้ จ่าโกตามสไตล์จ่าโกนะครับ หมกม่วงปลาเด้อพี่น้องนี่ หมกม่วงปลายั่วๆครับ น้ำปลาหวานครับพี่น้อง น้ำปลาหวานแบบอีสานนะครับ ใส่ตอนปลาแดกนี่นะครับ ตอนปลาแดกหน่อย กินครับกิน มานี่จืดหอมแดง มีหอมแดงข้าวคั่วปลาแดกน้อยน้ำตาล น้ำปลาครับบักพริกผงครับพี่น้อง ใส่หอมแดงไว้ขึ้นดังเฮียนๆพี่น้องคำใหญ่ๆครับ ม่วงปลาพี่น้อง น้ำลายแตก เอาอีกคำ อีกคำ ปลาแดก ใส่น้ำมันครับนี่ สะใจดีพี่น้อง ขอบคุณครับติดตามด้วยนะครับพี่น้องแจ๋ว